ครับคลิปนี้ก็ จะพามาดู ชุดแปลงเบรกนะครับสำหรับ ติดตั้งในรถLancer EX นะครับ ส่วนชุดเบรกเป็นของ Brembo นะครับ Evo 9 นะครับ ในการแปลงนะครับสำหรับใส่รถในบ้านเราครับก็จะมีการสร้างนะครับสร้างขานะครับสร้างขาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ขาเป็นงานเหล็กนะครับเป็นเหล็ก ความหนาน้อยๆก็อย่างน้อยก็สัก15 มิลนะครับ ก็สร้างขาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิต วิธีการติดตั้งให้ดูนะครับก็เริ่มกันเลยครับผม ติดตั้งขาเหล็กนะครับขาที่เราสร้างนะครับเข้ากับหูยึดตรง คอม้านะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อตให้แน่น แล้วนะครับใส่จานนะครับเอาจานครอบก่อน สำหรับจานนะครับจานที่หาได้ก็คือ มันจะไม่ตรงรุ่นนะครับถ้าขนาดโตนะครับเราต้องหาจานที่มัน ความลึกของหมวกนะฮะ ความลึกตรงมาจาก ตรงนี้มาถึงหน้าจานเนี่ยให้มันเข้ากับไอ้ใช้กับไอ้ตัวแลนเซอร์ได้นะครับ ส่วนไอ้เบ้าตัวนี้เราก็มากลึงล้างเอานะฮะ เพื่อให้เบ้ามันได้กับไอ้ตรงเบ้าดุมมันนะครับ อันนี้จะเป็นจานขนาด350 มิลนะครับ ใส่จานครอบเข้าไปนะครับ ก็ยึดน็อต ตัวนี้เราจะใช้เป็นบูทรองนะครับบูทรองข้างใน แล้วก็เอาปั๊มคาบนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้ ใส่ในรูไอ้รูขาเบรกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการติดตั้งนะครับ เวลาติดตั้งก็ให้จุกไล่ลมนะครับ ให้ขึ้นบนนะครับ ขึ้นบน นะครับ นะครับ ในการทำขาแล้วก็ จะดูไอ้ตรงผ้าเบรกนะ ให้ผ้าเบรกมัน เสมอหลังจานเบรกนะครับ เพื่อให้มันกินเต็มหน้านะครับ สำหรับชุดหน้าก็ประมาณนี้ครับ ในการติดตั้งนะครับ ครับสำหรับ ชุดข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เราสร้างขาเหล็กขึ้นมานะครับ ก็ ติดตั้งก็ใส่ ขันน็อตนะครับ จานครอบนะครับ ตัวปั๊มนะข้างหลังจะโมเยอะหน่อยนะข้างหลังก็คือเรา เฉือนขาไอ้ขาเดิมมันนะครับตัดออกแล้วก็มา สร้างตำแหน่งยึดใหม่นะครับ เพราะจานในตัวนี้มันจานมันขนาดเล็กนะครับถ้าเป็นจานโตเลยขาเราทำต่อได้ไม่ต้องตัดนะครับ นี่ในการตัด ในการทำตำแหน่งยึดใหม่เราต้อง ทำให้มันได้ฉากกับหน้าผ้าเบรกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะบิดแล้วก็เบรกมีเสียงนะครับ ติดตั้งครับก็ใส่ขันน็อตได้เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการติดตั้งนะครับ ท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สำหรับ ช่อง YouTube ช่างพงด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ